โอ้โหเฮียแม่งเล่นแข่งปะเนี่ยไอ้สัส ผมมูดีการน้องลิน อะไรบอกแล้วว่าน้องลาลินขอตัวละห้าร้อยอันนี้ไม่ได้นะต้องตัวละอีกสองร้อยเพิ่งได้ตัวหนึ่ง โดดลงหมดเลยวะ โดดลงแล้วก็วิ่งขึ้น เฮียแม่งแอบจนแบบปั่นฟรีสองเครื่องของจริงใช่ไหม เบื่อว่ะเฮียโดนแอบแม่งน่าเบื่อมากเลยครับ รูปเกมแม่งน่าเบื่อมากอ่ะ อืมโอเค เสียสองแผ่นเลยปะ ใช่ บันเทิงละมึง ใต้ดินเกาหลี อันติเพิ่มเวลา บันเทิงแน่ๆกูบอกเลย โอ้ไม่ทันเลยมันเนียนลงไป เฮ้ยเฟิงหมินลงไปได้ไงอะ เฟิงหมินวิ่งไปป่ะตะกี้หรือว่าผมคิดไปเอง ทุกคน เมื่อกี้เฟิงหมินวิ่งไวหรือเปล่า ทุกคน เมื่อกี้เฟิงหมินวิ่งไวหรือเปล่า อ๋อมึงเห็นไหม มึงเห็นเฟิงหมินหรือเปล่า มึงเห็นใช่ไหม แม่สายตากูนี่มันแบบว่า ดูคนไม่เคยพลาดจริงๆ มองยังไงก็มองถูก วาร์ปน่าจะวาร์ปได้ด้วยครับเพราะว่าผมว่ามันไม่ได้วิ่งลงไปช่วยอ่ะไอคนที่อยู่ใต้ดินตะเกียมันวาร์ปลงไปช่วยแน่นอนครับ ไม่มีรอยเท้าวิ่งลงไปเลยครับ ถ้ามันพลาดฆ่ามันได้อยู่นะแบบเปิด ulti อะไรเงี้ยจังหวะเปิด ulti ไม่วะ เนี่ยเปิดใจเล่นเนี่ยรูปโลกเนี่ยใครที่ถามว่าทำไมไม่เล่นกับรูปโลกเนี่ยดูไว้ครับดูโปรยังไงนี่ครับดูไว้เลยครับอย่างนี้ครับ ดูไว้ได้เลยครับรูปโลกแบบนี้คือ ตีไปเลยครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้คือแบบว่าเปิดใจเลยนะฉบับจอนี้คือเกมนี้คือเปิดใจเลย เปิดแค่เกมเดียวเจอเลยอะคิดดูดิ เอาว้าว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 
Five minutes later.
เฟดดี้ดัน โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันดิ้นหลุดได้ไงผมอยู่โคตรไกลเลย ไม่รู้มีแทงหรือเปล่า คือดิ้นหลุดไม่ได้นะผมอยู่โคตรไกลเลยดิ้นหลุดได้ไงวะไอ้สัตว์ มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยแค่ดูปิงทีเท่ากันเลย ไม่รู้คนไทยเปล่าเนี่ย ด่านกระต่ายที่มันวิ่งติดเครื่องป่ะครับใช่ใช่ใช่เกมนั้นแหละ ด่านด่านกระต่ายอ่ะเดินด่านกระต่ายด่านวิหารไม่ใช่ด่านกระต่ายเดี๋ยวด่านวิหารด่านวิหารด่านอ้วกด่านอ้วก ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้สัตว์ก็ไม่ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่สัตว์ไปซื้อตัวแพงมานะไอ้นาหี ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ เล่นอุบาท จังไร อะไร อะไร อะไรของมึงอยากเจออีกจัง ไอ้เหี้ยเล่นโปยังตาย กูเหลือเชื่อ ยังอยากเจออีกเหรอ ไอ้หนุ่ม อยากเจอ จริงเปล่า ระวังเขิน ยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเจอผมยังไม่รู้ว่าเจอผม ใช้โปรยังไงให้ตาย ถามจริง โง่หรือโง่ สงสารหมาไงเดี๋ยวหมาร้องจริงอ่ะ พิมพ์เยอะๆแต่ระวังเขิน <laughs> ลองโปรเลยสู้ไม่ได้เย็ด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  ลองโปรเย็ดเย็ด ระวังเขินนะ บอกก่อน ลาได้คลิปอีกแล้วค่ะเรา คนดูไอ้ยเพิ่งเฉลยเพิ่งเฉลย ก็พิมพ์เยอะๆดิ จะเดี๋ยวก็รู้ แคบไม่แคบแคบทำไม ไม่แคบ <laughs> สรุป อยากเจอใหม่ไหม มาด้วยกันใช่ใช่มาด้วยกันครับตีสี่มาด้วยกัน มาสิครับมาเลยครับ มาเลย คนดูอยู่เพียบ เข้ามายัง มาเลย มาเลยหนุ่ม ไอ้เฮียเล่นโปยังตายเข้ามายังไงนะ ด่าดีด่าดีเข้ามาแล้วผมว่าเข้ามาแล้วด่าเลยด่าเลยสร้างห้องนะเอ้ยมาในช่องก่อน สเนป YouTube มาเลย เดี๋ยวกูแอดเพื่อนมึงไปด้วยนี่เฟี้ยวนักเหรอไอสัตว์มาดิกูอะคนจริง อ่า มาเลยกูเนี่ยได้หมดไอสัตว์อืม